สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Camry Journey กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามากินร้านข้าวต้มร้านหนึ่งที่เป็นร้านข้างทางนะครับ ทุกคนอยู่บนถนนเทพารักษ์บางพลีครับ อยู่ประมาณกิโลเมตรที่ 8 นะครับ ทุกคนครับ ร้านจะเป็นร้านข้างทางข้างถนนอย่างนี้เลยทุกคน ชื่อร้านอาเม้งข้าวต้มครับทุกคนครับ ดูครับ คือร้านนี้ต้องแนะนำครับผมนี่มีห้องแอร์ด้วย มีห้องแอร์มีอยู่ 3 โต๊ะ มีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถอยู่ ก่อนร้านนะครับ ทุกคนเป็นร้านแบบว่าเป็นเวิร์กใหญ่ๆเลยทุกคนครับ รายการและเมนูแรกที่ผมจะสั่งเลยครับทุกคนครับ นี่มันคือผัดผักบุ้งครับ คือจานหนึ่งเนี่ยว่าแบบ 50-60 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผัดผักบุ้งเนี่ย ผัดกะหล่ำเนี่ยครับโอ้โหแบบ คือเคยไปกินหลายร้านนะครับ ที่เป็นร้านมิชลินนะครับทุกคน ผมต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยกว่ามิชลินครับทุกคนครับ คือต้องบอกเลยว่า <laughs> ไม่อยากให้มิชลินมานะ ร้านนี้เป็นร้านลับของผมเลยนะครับ ทุกคนครับ คือเพิ่งเคยมากินแล้วก็ลองมากินดูครับทุกคน เป็นร้านอาเม้งข้าวต้มสาขา 4 ครับ แล้วผมสั่งหมูกรอบแยกครับทุกคน เพราะว่าแบบถ้าสั่งแบบว่าแบบผัดผักบุ้งหมูกรอบมันก็จะแพงขึ้นใช่ไหม คือไม่ต้องเลยทุกคน มันผมจะสั่งผัดผักใช่ไหม กะหล่ำปีผัดน้ำปลาผัดผักบุ้งและนี่ครับ อะไรวะ 3 ชั้นไม่ใช่ 3 ชั้น หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับทุกคน เฮ้ยมันอร่อยมากนะ โคตรอร่อยเลยนะครับ แล้วก็อีกจานหนึ่งผมสั่ง 3 ชั้นทอดน้ำปลาครับทุกคน มันมีมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยทุกคน ทุกคนต้องลองมากินดูครับทุกคนครับ นี่เห็นไหม คือมัน ค่อนข้างที่จะแบบ work มากเลยทุกคนดูดิแบบว่า มันต้องพอจิ้มเสร็จแล้วใช่ไหมพอกินเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาหมูกรอบครับ มา จิ้มกับเขาเรียกอะไรเป็นน้ำจิ้มนะ เป็นผัดผักบุ้งนะแบบ แบบโหน้ำลายไหล <laughs> ขนาดพากไปยังน้ำลายไหลไปทุกคนครับ ยังไง ลองแวะมาดูแล้วกันครับนะอาเม้งข้าวต้มสาขา 4 ครับ เทพารักษ์บางพลีกม8ทุกคนครับ ลองดูครับนี่ โอ้โหแบบนี้ยังจิ้มไม่หายครับ คือหอมน้ำมันหมูมากทุกคนต้องบอกเลยนะครับลองมากินดูแล้วกันนะครับ